ซ้ายและขวาดูนะเห็นไหมมันจะนิ่งเลยเห็นปะ นี่ ไม่มีการแบบว่าสะบัดนะครับเขย่าอะไรทั้งนั้นเลยเห็นปะ นี่ มันต้องนิ่งแบบนี้เป็นทองแดงแล้วมันดูแบบดูรวยดีอะไรประมาณนี้ทั้งที่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นทองแดงหรือว่าตะกั่วก็ใช้ได้เหมือนกันนะก้านเหมือนกัน57จะใช้ก้านเดิมหรือว่าเป็นก้านฟอสนี่ก้านฟอส ระยะเดิมนะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่พอใส่ก้านฟอสแล้วดูรวยไง แน่นอนดูรวยไม่พอทนด้วยแข็งเหนียวโอกาสขาดมันน้อยกว่ามีความหนาที่มากกว่าเดี๋ยวให้ดู สวัสดีวัยรุ่นเห็นถามกันเข้ามาเยอะเลยเรื่องข้อเหวี่ยงนะครับผมว่าพี่ครับ step ไหนผมควรจะเปลี่ยนก้าน step ไหนควรจะถ่วงข้อ step ไหนควรจะครอบข้อหรือถ่วงข้อนะครับผมและพี่ครับถ่วงทองแดงกับถ่วงตะกั่วอันไหนดีกว่ากันพี่ครับ step นี้ผมควรจะเปลี่ยนก้านไหมหรือใส่ก้านฟอสดีไหม นะครับหรือเปลี่ยนเป็นก้านสองจังหวะดีเดี๋ยวพี่มา บอกแนวทางและ guideline ให้ไปต่อยอดได้แบบสบายๆเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะบอกแนวทาง guideline ให้ครบเลยตั้งแต่ข้อเดิมนะครับผมหลักการการดูหลักการการตรวจเช็คนะครับผมว่า